ไม่ ไม่ ไม่
ค่ะ
เดี๋ยว พี่ไปเปิดร้านก่อนนะ เออ เมื่อกี้ตองน้องสาวพี่ก็โทรมาบอกว่าพวกลูกๆของเขาทั้งสองคนน่ะปิดเทอมแล้วเขาเลยอยากจะมาพักผ่อนที่บ้านของเราประมาณอาทิตย์สัก2 อาทิตย์ประมาณเนี้ยไหนๆไมค์ก็ใกล้คลอดแล้วนี่ พี่เลยคิดว่าจะให้แม่เขาขึ้นมาอยู่ที่นี่ด้วยดีไหมก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระไมค์ด้วยไง
พี่น็อต คือว่า ช่วงเนี้ย มายเหนื่อยและมายก็เพลียมากเลยนะคะ คือ มายคิดว่าถ้าเกิดพี่จะให้เด็กๆมาอยู่ด้วยเนี่ย มายว่า มายคงไม่สะดวกเท่าไหร่อ่ะ เด็กๆซนมากเลยนะคะพี่น็อตมายคงดูแลได้ไม่ทั่วถึงอ่ะ อีกอย่างพี่ก็ต้องออกไปเปิดร้านแต่เช้าทุกวันกลับมาอีกทีนึงก็มืดแล้วอ่ะมายต้องอยู่กับเด็กๆทั้งวัน มายว่า ปีนี้ไม่ต้องให้พวกเขามาดีกว่าไหมคะ
มายพี่เข้าใจนะว่ามายเหนื่อยอ่ะพี่ก็บอกอยู่นี่ไงเดี๋ยวแม่เขาขึ้นมาช่วยดูแลหลานๆเนี่ยมายไม่ต้องดูแลอะไรเลยมายก็แค่ทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆถ้าหลานๆเนี่ยเขาอยากไปเที่ยวมายก็แค่ให้เงินพวกเขาไปพี่คิดว่ามันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นนะ
ไอ้ลำบากไม่ลำบากเนี่ยมายต้องเป็นคนตัดสินใจเองหรือเปล่าคะพี่น็อตมายบอกตรงๆนะคะทุกวันนี้แค่มายเดินมายก็เหนื่อยก็หอบจะแย่อยู่แล้วพี่หาว่ามายใจร้ายเลยนะคะ แต่มายไม่โอเคจริงๆอะ มายอยากอยู่บ้านที่มันสงบสงบไม่อยากให้บ้านมันวุ่นวายนี่มายจะคลอดแล้วนะคะพี่น็อตให้มายคลอดอย่างสงบไม่ได้หรอคะ
มาย เขาเป็นหลานของพี่นะเขาจะมาเยี่ยมบ้านลุงไม่กี่วันไม่ได้เลยหรือไง มายพูดแบบเนี้ยหรือว่ามายไม่อยากต้อนรับพวกเขาเหรอ
ไม่ใช่ว่ามายไม่อยากต้อนรับนะคะ แต่ช่วยฟังความรู้สึกของมายหน่อยเถอะ มายก็แค่พูดตามความรู้สึกของมายอะว่ามายเหนื่อยพี่ช่วยเห็นใจหน่อยเถอะค่ะว่าร่างกายมายมันไม่ไหวอะ
เอาเป็นว่าพี่ตอบตกลงกับฝั่งนั้นไปหมดเรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆแม่แล้วก็หลานๆเขาจะมาถึง พอแล้วไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ไปเปิดร้านก่อน
พี่น็อตพี่น็อต ทำอะไรไม่เคยคิดจะบอกกันก่อนเลย ตัดสินใจเองอยู่ฝ่ายเดียวอยู่เรื่อย
โถมาย พอท้องนิดท้องหน่อยเนี่ยจะมาทำอิดออดแบบนี้ไม่ได้นะมาย จะมานั่งนั่งนอนนอนแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพ สมัยฉันท้องนะฉันยังออกไปหาบน้ำทำไร่ทำสวนอยู่เลย อ๋อ ฉันขอเงิน1,000หน่อยสิฉันจะพาหลานๆไปเดินเล่นน่ะส่วนแกอยู่บ้านน่ะก็ต้องทำกับข้าวกับปลาบ้างนะมาย พอดีว่าหลานคนเล็กของฉันเขาอยากกินไก่ทอดนะมายส่วนคนโตเขาอยากกินปลาเผาอ๋อแล้วแกก็ต้องทำต้มยำให้ฉันหม้อหนึ่งด้วยนะเข้าใจไหม
แม่คะ มายก็เพิ่งจะขึ้นมาพักสายตาได้แป๊บเดียวเองนะคะมายไม่ได้นั่งนอนๆทั้งวันอย่างที่แม่พูดช่วงนี้เนี่ยให้มายไปยืนอยู่ในครัวอย่างนั้นน่ะมายทนไม่ไหวแล้วนะคะแม่มายได้กลิ่นพวกอาหารแล้วก็กลิ่นควันไฟอ่ะมายก็เวียนหัวหน้ามืดไปหมดแล้วค่ะ เอาเป็นว่าแม่ก็พาเด็กๆไปเดินเล่นและเดี๋ยวมายจะโอนเงินให้แม่เนี่ย1,500รวมค่ากับข้าวด้วยเลยแม่พาเด็กๆไปกินข้าวนอกบ้านแล้วกันนะคะ
โอ้ยนี่มายฉันไม่เข้าใจจริงๆนะว่าทำไมลูกชายฉันอะถึงมาคว้าผู้หญิงอย่างแกไปทำเมียฮะคนอะไรไม่รู้จักเสียสละเลยใช้งานนิดๆหน่อยๆทำกับข้าวนี่ก็อิดออดทำโน่นทำนี่สมัยฉันคลอดตะน็อตใหม่ๆนะนู่นฉันไปนาไปสวนกับผัวฉันไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ได้มีข้ออ้างเหมือนแกหรอกเนี่ย
แม่คะ มันไม่เหมือนกันหรอกนะคะ สมัยนี้เนี่ยหมอเขาก็บอกแล้วว่าคนท้องเนี่ยต้องพักให้เยอะๆแล้วก็อย่าดมกลิ่นควันไฟมันไม่ดีต่อคนท้อง มายก็แค่รักษาสุขภาพของตัวเองแล้วก็เชื่อฟังหมอเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเรื่องทำกับข้าวมายไม่ทำนะคะ แม่พาหลานๆไปกินข้าวนอกบ้านหรือถ้าเกิดแม่ไม่อยากไปแม่ก็ไปร้านพี่น็อตก็ได้ค่ะไปกินข้าวที่ร้านพี่น็อตก็ได้
นี่มายแกพูดแบบนี้กับแม่ผัวได้ไงฮะไม่รู้จักมีสัมมาคารวะฉันพูดกับแกน่ะเพราะความหวังดีนะมายแทนที่จะซาบซึ้งน้ำใจฉันบ้าง
แม่คะ นี่มายจะต้องซาบซึ้งน้ำใจของแม่กับความหวังดีที่แม่บอกว่า มายต้องทำกับข้าวต้องทำงานบ้านอย่างนั้นเหรอคะ ไม่ค่ะแม่ มายซาบซึ้งเรื่องพวกนั้นไม่ลงหรอกนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ตอนที่ตองท้องเนี่ยแม่ยังบอกอยู่เลยนะคะว่าคนท้องต้องพักผ่อนให้มากๆไม่ให้ตองดมกลิ่นควันไฟไม่ให้ตองเข้าครัวไม่ให้ตองทำงานบ้าน แล้วทำไมพอตอนเป็นมาย แม่ถึงไม่ได้ทำเหมือนกับที่ทำกับตองล่ะคะ
ไม่ต้องมาพูดมากเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตาน็อตกลับมาเมื่อไหร่ฉันจะให้ตาน็อตจัดการแกพูดมากจริงโอนเงินมาด้วยนะ
ถ้าฉันไม่ยอมโอนเงินให้เดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาอีกรอบ
น็อต แม่ว่าแม่จะกลับไปอยู่บ้านนะลูก แม่อยู่ที่นี่แม่รู้สึกว่าแม่มีค่าน่ะ แถมมายเขาก็ไม่อยากต้อนรับแม่ใช้งานแม่เหมือนเป็นคนใช้อ่ะพูดจาก็ไม่ให้เกียรติแม่น่ะแม่เลยว่าแม่ไม่อยากอยู่ที่นี่ให้เขาดูถูกอีกแล้วอ่ะ
แม่ครับ มายเขาท้องอยู่นะครับจะให้ทำอาหารได้ยังไงครับเขาทำไม่สะดวกหรอกผมเลยบอกให้มายเอาเงินให้แม่ไปซื้อกินไงครับถ้าแม่ไม่อยากทำเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องทำครับแม่ครับแม่อยู่ต่ออีกสักพักเถอะนะครับ คือผมอยากให้แม่ช่วยดูแลมายหลังคลอดนะครับตอนอยู่ไฟ
นี่น็อต แกก็เอาแต่เข้าข้างเมียแกนะไม่เคยเห็นใจแม่เลย แม่แก่ขนาดเนี้ยแทนที่จะได้พักผ่อนแต่ต้องมานั่งดูแลเมียแกแทนแม่ยายแกนี่นะ อีกหน่อยเมียแกน่ะไม่ชี้นิ้วสั่งแย่เหรอน็อต
จริงด้วยครับแม่ผมลืมคิดไปเลยครับ งั้นแม่อยู่ต่อเถอะนะครับ คือเดี๋ยวพอถึงเวลาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าแม่อยากกลับบ้านไปพักผ่อนแล้วค่อยให้แม่ยายเขามาดูแลแทน
มันต้องแบบนี้สิลูกชายแม่แม่ฉลาดเหมือนแม่เป๊ะเลยนะเนี่ย
ครับผมงั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
จ้าลูก
นี่มาย แม่พี่ก็เพิ่งมาแค่วันเดียวเองอะมายก็ทำให้แม่พี่ไม่สบายใจแล้วเหรอ มายปล่อยแม่พี่ไปบ้างเถอะ
โอ๊ย พี่น็อต อะไรของพี่เนี่ย ที่พี่กลับบ้านมาพี่ก็มารบกวนการนอนของมายเลยเหรอ พี่น็อต เรื่องแม่พี่เนี่ย มายก็พยายามอดทนเต็มที่แล้วนะแต่แม่พี่ไม่เกินไปหน่อยหรือไงฮะ บอกว่าให้มายต้องลงไปทำกับข้าวให้ให้มายเอาเงินให้เขาพาหลานๆไปเดินเล่นให้มายทำงานบ้านอีกตอนเนี้ยมาจะคลอดอยู่แล้วนะจะให้มายทำทุกอย่างทั้งหมดนั่นได้ยังไงพี่น็อต
มายแม่พี่เขาเป็นห่วงมายแม่พี่เขามีประสบการณ์การมีลูกมาก่อนมายก็ต้องฟังแม่พี่สิ
ไม่ค่ะ แม่พี่ไม่ได้มีเหตุผลมากพอแม่พี่เหมือนให้มายทำเพื่อความสะใจของตัวเองต่างหาก พี่น็อตมายตัดสินใจแล้วนะคะไม่ว่ายังไงเนี่ย พี่ก็จะต้องให้หลานๆของพี่กลับไป แล้วแม่ของพี่ก็ไม่ต้องมาดูแลมายตอนช่วงอยู่ไฟด้วย มายไม่ต้องการให้ใครมาดูแลทั้งนั้น เดี๋ยวมายไปศูนย์แม่และเด็กแล้วก็จ้างพี่เลี้ยงเอาก็ได้
ไม่แบบนี้มันเปลืองตังค์มากเลยนะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ใช่คนในครอบครัวของเราพี่วางใจไม่ได้หรอกนะ ถ้ามายไม่อยากให้แม่พี่ดูแลเนี่ยงั้นก็ให้แม่มายมาดูแลแทนดิพี่จะได้อุ่นใจ
โหพี่น็อต นี่พี่อย่าคิดว่ามายเงียบแล้วมายจะไม่รู้ความคิดของพี่นะ นี่พี่ยังหวังให้แม่มายมาดูแลแทนอีกเหรอเป็นไปไม่ได้มายจะไม่ยอมให้แม่ของมายมาดูแลมาย ไอ้เรื่องประหยัดเนี่ยมายเข้าใจได้นะแต่พี่จะมาประหยัดโดยการใช้ความรู้สึกของคนในบ้านมาตอบแทนแบบเนี้ย มายไม่โอเค มายบอกเลยนะว่าเดี๋ยวมายจะไปอยู่บ้านแม่มายอาทิตย์หนึ่ง ระหว่างนี้เนี่ยพี่ก็คิดดูดีๆแล้วกันว่าพี่ควรทำยังไงแล้วพี่ก็ต้องจัดการเรื่องหลานๆของพี่กับแม่ของพี่ให้ออกไปจากที่บ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุดมายหวังว่ามายจะได้กลับมาที่บ้านนี้อย่างสบายใจ เพื่อเตรียมตัวคลอดอย่างสงบ และเรื่องแม่ของพี่เนี่ย ไม่ต้องมาช่วยดูแลไม่ต้องมาช่วยออกเงินไม่ต้องอะไรทั้งนั้น มายขอแค่อย่างเดียวอย่ามายุ่งวุ่นวายกับมาย แล้วก็อย่ามาสั่งมายอีก อยู่ที่นี่คงไม่ได้นอนแล้ว โอ๊ย
เดี๋ยวก่อนสิไม้ เดี๋ยว โอ้ย ออกไปเลยครับแม่
ไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อต เฮ้ย น็อต
แม่กลับบ้านตองไปเลยครับผมว่าแม่ไปดูแลตองดีกว่าส่วนหลานๆแม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผมโทรบอกให้ตองพาลูกกลับบ้านหมดแล้ว
ไม่ได้นะน็อตแกจะไล่แม่ออกจากบ้านแบบนี้ไม่ได้
แม่ครับแม่อยู่ที่นี่ไม่ได้ครับแม่อยู่ที่เนี่ยบ้านมันก็วุ่นวายไปหมดเลยผมให้แม่ออกไปดีกว่าไปครับไป
น็อตโอ๊ย
มายตอนเนี้ยท้องมายใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะลูก
ใช่สิคะก็จะคลอดแล้วนี่คะ
แม่ครับ สวัสดีครับ ไม้ พี่มารับไม้กลับบ้านน่ะ ไม้กลับบ้านกับพี่เถอะนะ
อะไรกันพี่น็อต มายบอกแล้วไงว่ามายจะมาอยู่บ้านแม่อาทิตย์หนึ่ง นี่มันเพิ่งผ่านไป3 วันเองนะมายไม่กลับหรอก
ไม้ตอนนี้พี่อยู่บ้านไม่ไหวแล้วอะ คือทั้งแม่แล้วก็หลานๆน่ะ อยู่บ้านทีวุ่นวายไปหมดเลยอะบ้านก็รกมากด้วยไม่มีใครทำอะไรเลยมีแต่พี่นี่แหละที่ต้องเก็บกวาดเช็ดถูคนเดียวตอนนี้พี่ปวดเมื่อยตัวไปหมดแล้วเนี่ย ไม้ ตอนเนี้ยพี่พาแม่กับหลานนะไปส่งที่บ้านแล้วนะ
ทีนี้พี่เข้าใจมายหรือยังล่ะคะ มายบอกแล้ว ว่าทั้งหลานทั้งแม่พี่อะอยู่ในบ้านแล้วมันวุ่นวายขนาดไหนพี่ก็ไม่เชื่อมายตัวพี่เองอะไม่เคยเจอแบบที่มายเจอพี่ไปเปิดร้านอาหารตั้งแต่เช้ายันมืดพี่จะไปรู้อะไรล่ะคะที่มายต้องมาอยู่บ้านแม่แบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามายเป็นห่วงลูกแล้วก็เป็นห่วงสภาพจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวมายเอง มายก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ไงคะ
เอาล่ะเอาล่ะพูดไปก็มากความกันเปล่าๆพวกแกสองคนก็ดีกันแล้วเนาะ
ไม่พี่สัญญานะพี่จะดูแลลูกแล้วก็ดูแลมายให้ดีที่สุด แล้วพี่ก็จะเข้าใจมายให้มากกว่านี้ พี่รักมายนะ
ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวานเลยค่ะ มายจะคอยดูพฤติกรรมของพี่คอยดูเถอะ
จ้าจ้าจ้านี่พวกแกสองคนก็อยู่ทานข้าวกับแม่ละกันเดี๋ยวแม่จะทำของอร่อยอร่อยให้มายกับน็อตกินนะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
จ้า
ชีวิตคู่คือเรื่องของสองใจ ไม่ใช่เวทีของใครอื่นมาร่วมตัดสิน